ครับผม ครับ ทีมงานน้องเข้ามาเมื่อไหร่ครับ
มาเมื่อไหร่ครับ
อ๋อ เขากำลังแจ้งอยู่นะ
หนาวไหมพี่หมอ
เออ เสียหายกัน ผู้ใหญ่ว่าไง
อ๋อ อันนี้แห้งละ เดี๋ยวเชิญคุณหมอ
นั่นนะ รอบที่สองก็มาแหม พอได้ไปเหลียบ้านผม ไปเหลียเนี่ยครับ ท่วมหมดอะ ที่ผมเอาของไว้นี่น่ะ
อ๋อ เขายกขึ้น
ครับ ยกขึ้น มันท่วมหมดอะ
ก็
ตราบที่ดวงตะวันยังคงทอแสงลงมา
ตราบที่เงาพระจันทร์บนฟ้ายังหมุนเวียนไป
ตราบที่ชีวิตของเรายังมีลมหายใจ อย่าหยุดเดินตามความฝัน
บอกตัวเองท่องจำเอาไว้ มึงคือนักสู้
ล้ม